แก่นของซุนวูในบทนี้คือการสร้างรูปลักษณ์หรือสถานะที่มั่นคงจนศัตรูหาทางโจมตีไม่ได้ ซึ่งก็คือการจัดการภายในของตนเองให้สมบูรณ์แบบเสียก่อน อิทธิบาท 4 คือพิมพ์เขียวของกระบวนการนี้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด เปรียบเสมือนการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งไม่ใช่ด้วยอิฐหรือปูน แต่ด้วยคุณสมบัติ 4 ประการนี้ ฉันทะ นี่ไม่ใช่แค่ความอยากชนะแบบเด็กๆ แต่มันคือความคลั่งไคล้ในการที่จะไม่แพ้ เป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างสถานะที่มั่นคงให้สำเร็จให้จงได้ เปรียบได้กับแม่ทัพที่ไม่ใช่แค่อยากได้เมืองข้าศึก แต่หมกมุ่นอยู่กับการวางระบบส่งกำลังบำรุง การฝึกทหาร การสร้างกำแพงและคูเมืองของตนเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด เขาจะมีความสุขกับการเห็นคลังเสบียงเต็มเปี่ยมมากกว่าการฝันถึงชัยชนะลมๆแล้งๆในสนามรบ นี่คือการสร้างเจตจำนงที่เป็นรูปธรรมให้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคง วิริยะคือการลงมือทำในสิ่งที่น่าเบื่อและซ้ำซากจนกลายเป็นความแข็งแกร่ง คือการที่ทหารต้องฝึกกระบวนท่าเดิมๆเป็นพันๆครั้ง คือการที่ฝ่ายเสนาธิการต้องตรวจสอบแผนที่และข้อมูลข่าวกราวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแน่ใจว่าไม่มีรูรั่ว คือการลงทุนด้วยแรงอย่างไม่ลดละเพื่อสร้างความได้เปรียบที่มองไม่เห็นให้เกิดขึ้นจริงในสนามรบ มันคือการทำในสิ่งที่คนขี้เกียจมองว่าเสียเวลา แต่คนฉลาดรู้ว่านี่คือการซื้อความไร้พ่ายด้วยหยาดเหงื่อและเวลา จิตตะคือการเอาใจจดจ่ออยู่กับการสร้างความไร้พ่ายของตนเอง ไม่วอกแวกไปกับคำขู่หรือการยั่วยุของศัตรู ซุนวูเน้นว่าความไร้พ่ายอยู่ที่ตนเอง ดังนั้นจิตตะในที่นี้คือการเพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การเสริมจุดแข็งและอุดจุดอ่อนของกองทัพตนเอง เปรียบเสมือนนายพลที่นั่งสงบอยู่ในกระโจม ทบทวนแผนการของตนเองอย่างละเอียด ขณะที่ทัพข้าศึกตีฆ้องร้องป่าวอยู่หน้าค่าย เขาไม่สนใจเสียงรบกวนนั้น เพราะเป้าหมายของเขาคือความสมบูรณ์แบบภายใน ไม่ใช่การตอบโต้ที่ไร้ความคิด วิมังสาคือการใช้ปัญญาไตร่ตรอง ตรวจสอบ และประเมินผลอย่างไม่หยุดหย่อน มันคือการทำ SWOT analysis กับกองทัพตัวเองทุกวัน เรามีทหารเท่าไรเสบียงพอใช้กี่วัน จุดอ่อนที่สุดของเราคืออะไร สภาพอากาศพรุ่งนี้เป็นอย่างไร วิมังสาคือการใช้ข้อมูลหรือ intelligence เพื่อปรับปรุงรูปลักษณ์การรบของตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปัญญานั้นเฉียบคมพอที่จะมองเห็นช่องโหว่ของศัตรูได้ในทันทีที่มันปรากฏขึ้น มันคือการเปลี่ยนข้อมูลดิบให้กลายเป็นญาณทัศนะทางยุทธศาสตร์ เมื่อมองในเชิงนามธรรม อิทธิบาทสี่ไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือการสร้างสภาวะทางจิตวิญญาณของผู้บัญชาการและกองทัพ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของความไร้พ่ายที่แท้จริง ฉันทะในระดับนามธรรม นี่คือศรัทธาในกระบวนการสร้างความแข็งแกร่ง เป็นความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่าการเตรียมการอย่างสมบูรณ์คือบ่อเกิดแห่งชัยชนะ มันคือพลังขับเคลื่อนภายในที่ทำให้แม่ทัพตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยเป้าหมายเดียวคือ การทำให้กองทัพของตนเองเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกหนึ่งก้าวเป็นเจตจำนงที่หลอมรวมทั้งกองทัพให้เป็นหนึ่งเดียว วิริยะนามธรรมของวิริยะคือความอดทนอันทรงพลัง มันไม่ใช่แค่ออกแรง แต่คือการดำรงอยู่ของพลังงานที่สะสมอย่างต่อเนื่อง คือความสามารถในการรออย่างสงบและมีเป้าหมาย การรอคอยนี้ไม่ใช่ความอยู่นิ่งเฉย แต่เป็นสภาวะที่เต็มไปด้วยศักยภาพที่พร้อมจะปลดปล่อยออกมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันคือการเปลี่ยนพลังงานจลน์ของการกระทำซ้ำๆให้กลายเป็นพลังงานศักย์อันมหาศาล จิตตะ นี่คือสภาวะที่จิตของแม่ทัพล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับกาย คือกองทัพ และเป้าหมายคือความไร้พ่าย มันคือสภาวะแห่งความนิ่งท่ามกลางความโกลาหล เป็นความสงบภายในที่ทำให้สามารถรับรู้ข้อมูลทุกอย่าง โดยไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เป็นการสร้างสนามพลังแห่งความมุ่งมั่นที่แผ่ออกไปปกคลุมทั้งกองทัพทำให้ทหารมีขวัญและกำลังใจที่มั่นคง วิมังสาในระดับสูงสุด วิมังสาไม่ใช่แค่การคิดวิเคราะห์ แต่คือปรีชาญาณหรือสหัสญาณทางยุทธศาสตร์ เป็นความสามารถในการเห็นรูปลักษณ์ของสนามรบทั้งหมด เห็นกระแสของเหตุการณ์ และเห็นความเปราะบางที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม มันคือปัญญาที่รู้ว่าเมื่อใดที่ศัตรูได้สร้างเงื่อนไขแห่งความพ่ายแพ้ให้แก่ตนเองเรียบร้อยแล้ว และเมื่อนั้นคือจังหวะที่ต้องลงมืออย่างเด็ดขาด